มันเจ็บแบบกินไม่ได้ น้ำเปล่าขนาดกลืนอ่ะมันยังกลืนไม่ได้เลยอ่ะ ผมเองนี่แหละจะพิสูจน์ให้คุณหมอดูเลยว่ามันต้องหายได้ สวัสดีครับทุกคนผมรุ่งนะครับ
ชีวิตและความรุ่งโรจน์ที่ถูกสกัดด้วยมะเร็ง ตำรวจหนุ่มนายหนึ่งกำลังมีชีวิตที่ไปได้สวยบนเส้นทางที่เขารัก แต่จู่ๆโลกกลับมืดมนเมื่อเขาตรวจเจอโรคร้ายที่มันเลือกเขาอย่างไร้เหตุผล สารวัตรรุ่งพันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติสารวัตรสืบสวนบกปอส ตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดในช่วงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยวัยเพียง สามสิบสอง ปี ทั้งๆที่เขาเองไม่เคยสูบบุหรี่แถมเสพติดการออกกำลังกายแต่โรคร้ายก็ไม่เว้น แม้จะป่วยแค่ไหนสารวัตรรุ่งก็ไม่ท้อเอาชีวิตของตัวเองมาเป็นบทเรียนให้กับคนอื่นได้ศึกษา
เหตุการณ์การเจ็บป่วยครั้งรุนแรงในชีวิตของผมนั่นคือการเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะครับ มันช็อกเหตุการณ์มันช็อกความรู้สึกมันช็อก การวาดฝันจินตนาการเราทุกอย่างลงไปหมดเลยนะ ตั้งตัวไม่ทันจริงๆผมรู้สึกว่า เออระยะสี่ที่เขาบอกกันว่าจะจะตายแล้วเนี่ยหรือว่าเอ่อจะไม่หายเนี่ย ผมกลับมารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ผมเองนี่แหละจะพิสูจน์ให้คุณหมอดูเลยว่า มันต้องหายได้แล้วมันจะต้องมีคำพูดออกจากปากคุณหมอว่า คนคนไข้ครับ เอ่อมะเร็งมันหายไปไหนแล้ว มันเจ็บแบบกินไม่ได้ น้ำเปล่าขนาดกลืนอ่ะมันยังกลืนไม่ได้เลยอ่ะ กินข้าวมื้อนึงนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ สุดๆของชีวิตช่วงเวลาหนึ่งเลยอ่ะ ทำใจเตรียมใจรับมันแต่ไม่ใช่เครียดเกินนะเพราะผมมองว่า มันก็คงจะได้ผลและก็ไม่ได้ผลใน ทุกๆคนไปนะครับ ในมุมกลับกันถ้าเราคิดว่าเราต่ำที่สุดในชีวิตเนี่ยมันยังแฝงความสุขที่สุดในชีวิตอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องหามันให้เจอแล้วก็คิดบวกให้ได้ แล้วทุกอย่างจะผ่านครับ สุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรักษากับโรคร้ายนี้อยู่ครับว่า ต้องผ่านมันไปให้ได้จะรักษาถูกไม่ถูกยังไงเนี่ยแต่ใจเราอะต้องไม่ป่วยนะทุกครั้งที่วูบลงไป ดึงกลับขึ้นมานะครับชีวิตเรามันยังสำคัญเราต้องก้าว ไปข้างหน้าต่อไปนะ
แม้วันนี้สารวัตรรุ่งจะไม่อยู่แล้ว แต่เรื่องราวหัวใจนักสู้ของเขาจะยังคงเป็นตัวอย่างให้คนที่ต้องต่อสู้แบบนี้ ไปตราบนานเท่านาน
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ